อ่ะ เอาลูก อืม ให้พี่หมีกินด้วยให้พี่หมีกินด้วยเหรอ นั่งก่อนนะพี่หมีพี่หมีกินด้วย อ้ำ อืม อ่ะทีนี้ก็กินด้วยอ้ำอร่อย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  อะไรไม่จ๋าให้พี่หมีกินละ อ้ำตอนนิดๆแล้วค่ะมาดู มาค่ะ พี่หมีกินละวันนี้ดิอ้ำคำโตๆเลยอร่อยไหมคะ มาค่ะหมดหรือยังพี่หมีกินเสร็จแล้วนะพี่หมีกินสองคำแล้วนี่เห็นไหม เยี่ยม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  อ่ะเออแต่นี่นิดเดียว อ้ำ มาค่ะหมดหรือยังคะ มาลูกมา มาลูกค่ะ โอ้ อ้ำเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมบอกพี่หมีบอกพี่หมีกินเยอะๆนะนี่นี่เออนี่นี่ก็กินเยอะแล้วกินเยอะแล้วจะให้พี่หมีกินล่ะยำโอ้จะเหยียบของเล่นเหรออืมอ่ะ อ่ะพี่หมีกินแล้วค่ะแต่นี่นิดละ อร่อยไหมคะ ไอ้ตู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 เหรอ ไอ้ดูพี่หมีกินด้วยเนี่ยเห็นไหม เยี่ยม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  มา ค่ะลูก เอาให้พี่โดเรมอนกินด้วยเหรอคะโอเค มานี่นี่กินก่อนอันนี้นี่มานั่งกับพี่มอนจิ นั่งกับพี่โดเรมอนจิโอ้นั่งกับพี่หมีเหรอ ได้ได้อ่าคำตุ๊ตุ๊เลย อ่าพี่หมีกินก่อนเหรอโอเคโอเคโอเค อ่าให้พี่หมีกินยำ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 อ่าพี่โดเรมอน ยำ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 ตอนนี้นี่ละ อ้ำเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยกิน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  โอ้ อ่ะพี่หมีนั่ง ให้พี่หมีนอนเหรอ อ่ะหมดยังหมดยัง เอาเลยอ่ะ อืมอ่ะกินกินกินเดี๋ยวพี่มอนกินแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่มอนจ๋ากินแล้วนะ เยี่ยมเยี่ยมอ่ะตอนนี้ อ่ะพี่มอนกินด้วยอ่ำอ่ำอ่ะตอนนี้นิดละ